แม่ยบอกว่าลูกรักทั้งหลายคราวนี้พอ่อจะต้องจากลูกนี่ดั่ดาท่านพุทธบริษัทความจริงพ่ออยู่ไม่ได้แล้วเพราะถึงกำหนดเวลาที่ท่านพ่อบอกไว้ว่าสามปีต้องไปพวกเราฟังแล้วก็สะท้อนใจบรรดาท่านพุทธบริษัทท่านเห็นพวกเรานิ่งท่านก็นิ่ง อาใจไปไประเดี๋ยวหนึ่งจะได้เพื่อเมาเบาๆว่าลูกรักความเสียใจเรื่องขันห้าจะพังไม่ควรมีสำหรับลูกลูกศึกษามาีนแล้วความรู้ทุกสิ่งทุกอย่างก็ให้เจ้าแล้วทั้งหมดและเลยอยพ่อยอย่างยิ่งถ้าอะไรก็ตามที่เป็นสิ่งเกินวิสัย ที่พ่อจะสอนเจ้าได้พ่อก็นำไปหาครูบาอาจารย์ที่มนมีความสามารถโดยพ่ออย่างยิ่งบรรดาลูกหลานทีงลูกรักที่ปรารถนาพระนิพพานในชาติปัจจุบันความจริงเรื่องพระนิพพานนี้นั้นพ่อเข้าใจแตต้องว่าไม่ใช่ทส่ใของพ่อทีาา่จะสอนเพราะว่าพ่อปรารถนาพระโพธิญาณ การสอนพวกเจ้าให้เข้าถึงพระนิพพานได้ต้องเป็นพร,ร,ระอรหันต์แต่ว่าบรรดาพระที่เป็นพระอรหันต์ที่พ่อพาไปนั้นเป็นพระอรหันต์ทุก,อ,กองค์พระองค์ไหนเป็นพระจตนาพุตธภูมิพระวแจ้งให้เจ้าทราบแล้วพรทะพวกเจ้าทั้งหลายจงอย่าน้อยใจยจงอย่าเสียใจ ที่มีชีวิตอยู่ใกล้พ่อคนละสองปีสามปีสี่ปีห้าปีนี่นถือว่ามีกำไรมากและปฏิปทาอันใดที่พ่อเคยแนะนำสั่งสอนเจ้าไว้จงปฏิบัติตามขึ้นชื่อว่าอุปสรรคหันมาตาแต่มาเวลานั้นเป็นเวลาสองนาฬิกาเศษก็หลับกันหมดเพราะว่าลิงดำลูกรัก เจ้าจงยันในยีคนเจ้าจะต้องสู้อยู่กับคนนี่พ่อรู้ใจเจ้าเ่าเจ้าคิดว่าดาผาพ่อเสร็จเจ้าจะเข้าป่ามันไม่ช่บกายคนเจ้าหรอกลูกลูกมีนี่มากบริษัทบริวารของลูกมากคนที่ก็สร้างความดีมีบุญคุณกับเจ้ามีมาก เจ้าจะต้องอยู่ทดแทนบุญคุณเขาเวลาอายุพรรษาครบยี่สิบปีจงออกจากวัดถ้าเจ้าอยู่ในวัดจะไม่ได้ดีและจงอย่าลืมว่ากรรมเก่าของเจ้ามีมากอุปสรร์ทุกอย่างมันจะเข้ามาทำลายทุกจุดไม่เจ้าสร้างความดี จะเป็นการสร้างมาความดีโดยวัตถุก็ตามจะสร้างความดีในสุวนนามนธรรมก็ตามมันย่อมมีอุปสรรคงานก่สร้างเจ้าต้องทำต่อไปด้วยความจริงเจ้าจะไม่ทําก็ได้บุญโดยมีส่วนนี้คุณเจ้าขอแล้วหรือถ้าขัดเกลากิเลสเท่านั้น พระเจ้าจะลดเงินสิมีได้ทั้งนี้พราะอะไรเพราะว่าบรรดาบริษัทของเจ้าคนดีบริษัทเครื่องโยมเจ้าคนดียังมีอยู่มากที่พบเวลานี้มันยังไม่ในหนึ่งในร้อยน่าจะเนวนที่เหลืออยู่คุทุกคนก็มีความดีเจ้าตรงเจ้าจงเป็นผู้มีความกตัญญูรู้คุณเขาในอดีตชาติ เราเคยเป็นกษัตรย์เราเคยเป็นจักรพรรดิเราเคยเป็นนายทหารชั้นผู้ใหญ่เราเคยเป็นพ่อบ้านพ่อเมืองก็ตามที่จะเป็นลูกบ้านก็ตามเราจะเป็นแต่ผู้เดียวไม่ได้ต้องมีบุคคลเป็นผู้แวดร,ร้อมเป็นผู้สนับสนุนหรือแม้วเราจะเป็นขอทาน เราก็จะอยู่ในโลกคนเดียวไม่ได้ต้องอาศัยคนอื่นเป็นเพื่อนผู้เพื่อนคุัคนหลายเหล่า,ลานี้แหละลูกต้องถือว่าเขาเป็นผู้มีพระคุณใหญ่จเจ้าจงอย่าตัดช่องน้อยจาก่อตัวนี่พ่อรู้ใจเจ้าว่าพ่อตายแล้วเมื่อไรใจการสพพ่อเสร็จท่านเจ้าเจ้า,จางใจใจะเข้าฝ่า เดิสององค์นี้พ่อไม่ว่านะเป็นสิทธิของเธอแต่ว่าเธอเขา้าป่าจะได้ก็ดีแต่ถ้าหากว่าจะยังไม่เขา้าป่าเมื่ออายุครบสิบปีสามพอดีเธอจองเขา้าป่าไม่อย่นั้นล้วทั้งพระทั้งครวญาดจะพายกันตกนรกนับไม่ถ้วนทั้งนี้เพราะอะไรเพราะฉันนวนแห่งปัญญาสม,มาบัติของเจ้าเป็นต้นเหตุ ความจริงความรู้แบบนี้องค์สมเดจพระบรมโลกไชยศาสินดาส,สัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอนไว้แต่ด้ว่าทั้งพระก็ดีกันเองก็ดีอุมาสุคุมาสิกาก็ดีที่เขาไม่ไว้ใจพระพุทธเจ้ามีอยู่ห็นว่าคำสอนคำสอน,อง,สอ,นององค์สมเด็จพระบรมครูไร้ความหมายต้นเรืเพศนี้แหละลูกร,รัก ที่ความสามารถของเจ้าท่านหลายจะทำให้เขาตกนรกเธอจงสงสารคนพวกนี้ให้มากลิีงดำลูกรักเจ้าจะอยู่กับคนนิสัยของเจ้าเมียรมเด็กเดียวไม่้งใครคิดไว้เสมอว่าเราคนเดียวเรี้ยงตัวรอดเจไปเมื่อไรก็ไม่ใช่ของแปลก แต่ว่ารูปอย่างนี้รูปรักจงใหญ่ช้เลยทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าเจ้าอยู่ในเกณฑ์จำาที่จะต้องสงเคราะห์ใครตัวใครอีกมากมายจงตั้งจิตอยู่ในกรมเิียรหัรให้เป็นอัรมัญญาทั้งนี้ก็หมายความว่าจงมีเมตตาหาประมาณไม่ได้และเจ้าจงให้พยทยานแก่บุคคลผู้ทำความผิด ตอนนี้เมื่อกี้เครองเจ้าที่ทําต่อไปขนาดท้ามันล่าหน้าใครแล้วยังพบกับความอิจฉาลัทิยาเป็นอย่างหนักถ้าการอย่างนั้นเกิดขึ้นเจ้าจึงคิดถึงองค์สมเด็จพระผู้มีพระพภาคเจ้าว่าพระองค์เป็นพระพุทธเจ้าก็จริงแหละแต่ถ้าว่าจะเพิ่นการาอิจฉาลัทธิยาหาได้ไหมเมื่อความอิจฉาลัทิยาเกิดขึ้นมาใดเจ้าทั้งทำใจให้สบาย ควาจิตให้สงบอะไรดีสุดเจ้าก็จะมีความสุขถ้าเขาจะสร้างความทุกข์ของเขาเป็นเรื่องของเขาลูกรักไม่ต้องห่วงด้วยเป็นอันวัดความอัลาัยในชีวิตของท่านไม่มีบรรดาท่านพุทธบริษัทพื่เราจดมาได้นั่งอยู่เดวกกันสี่ห้าคนในยามเด็กสงัดทั้งที่พวกเราไม่เคยน้ำตาไหลเพราะเรื่องอะไรเป็นสำคัญ เวลานั้นขวกพานพูดอย่างคนไม่เจ็บพูดอย่างคนไม่ป่วยใช้วาจาไพเราะเพาะพิงมากมีเสียงหน้าผ่องใสไม่ได้พูดคำนี้พวกเราทั้งหมดต่างคนต่างน้ำตาตกในบรรดาท่านพุทธบริษัทแต่การรี่อร่อยให้น้ำตาไหลมาน,นั้นมันไม่ใช่การอันสมควรในเมื่อท่านพูดจบไพรวัดแล้ว ท่านจะสั่งว่าทุกคนนอนได้จงตั้งใจไว้เฉพาะปณิธานเป็นอารมณ์แล้วก็ก่อนจะจากไปท่านก็เตือนบอกว่าลิงดำลูกรักเจ้าเป็นลูกพ่อมานานเวลานี้จะปรารถนาปุถิยานมีใจเด็ดเดี่ยวมากกต่ด้ว่าการที่จะได้บรรลุเป็นองค์สมดเด็จพระผู้มีพระภาเจ้าคงไม่ใช่วิสัยของเจ้า เพราะต่อไปไม่ไปไม่นานนักเจ้าจะเบื่อพระสงฆ์ที่บวชามาในพระพุทธศาสนาที่มีความเมาในลาดโยตงนแสนสุขไม่เคารพในประธรรมวินยัยในตอนนั้นแหละท่านเจ้าอาจจะลาจากพุทธภูมิเสียก็ไดถ้าลาจากพุทธภูมิอะไรก็ตั้งใจปฏิบัติตามแบบสาวกพุทภูมิ เมื่องจะใช้เวลาไม่ถึงสามเด่งก็จะจบจิตธพรพุทธศาสนาเวลานั้นมาถึงเจ้าเองยังไม่ต้องถามพ่อในเวลานี้ความจริงขนาดนั้นตั้งใจนี่ก็จะถามท่านก็เลยตอบทันทีในเวลานี้จะทํางานเกี่ยวกับพุทธภูมิให้เต็มอัตราเป็นความสามารถ็นแม่้เจ้าจะตัดพุทธภูมิในตอนหลังความตายของเจ้าก็ยังหลับโลกับ เจ้าเหลีเข้าไปหาความตายยังไม่ได้เจ้าเหลีเข้าป่าหนีคนก็ยังไม่ได้ต้องอยู่สงเคราะห์คนต่อไปอดทนต่อรรดากับบรรดาพวกวิชาทิฏฐิทั้งหลายทั้งที่ครองพ่อหลวงแล้วก็นุ่งแตงเกียงนุองแต่พุงไอคนเมื่หลายเหล่านี้มีมากจงปล่อยเขาอย่าสนใจในเขาถ้เรา,าลูกลักทุกคนไปนอนได้